ทำให้เข้าทางเซราครับทีโมโห้
โอ บนเวทีตอนนี้ติดเชื้อเอา 1-2มา
เอา เสียบก่อนสู้ด้วยเอาเสียบครับ โสมรัศมีมานพยิมฝ่ายแดงครับพบกับเซร่าโดการจากตุรกี
เริ่มแล้วนะครับนี่ครับมาแล้วแข้งซ้ายของสมรัศมีครับนี่ต้องมาดูครับว่าความมั่นใจจะยังเหมือนเดิมไหม
จะมีผลแตกต่างกันอย่างไรครับรวบแล้วตีครับเอาครับวงในครับ
เลือกออกอาวุธแต่ว่าวันนี้ครับเปิดเกมโอ้โห
โอ้โห
ที่เด็ดที่ขาดอยู่ที่หมัดครับ
หัวใจด้วยครับหัวใจนี่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญของ
โอ้ศอกกลับโอ้ย
นักกีฬาครับแต่เขาได้หรือเปล่าครับคำตอบอยู่ที่เซล่าครับ
โอ้โห
โอ้ดูครับจังหวะขวางแล้วตีครับเอาครับ
ต้องดูครับว่าวันนี้โดยยิงครับแม่เชื่อเหลือเกินว่าคฤหาสน์มาแน่นอนครับดูวงในครับล็อกคอมีชนะมาครับวันนี้ชกกัน5ยกครับ2นาทีพัก2นาที
นะสมรัศมีครับที่ชนะไปได้ครับ10-9 ทั้ง3เสียงครับออกนำไปก่อนครับยกแรก
น่าสนใจครับเพราะว่าในช่วงพักยกนี้ต้องบอกว่าแฟนๆบางคนก็โหครับไม่พอใจครับแต่ต้องมาดูครับ
แต่นั้นโอ้นี่ครับมาแล้วครับมา
ค่อยๆขยับแข้งขวาโอ้สวยครับตอนนี้แต่ว่าโดนโต้ซ้ายมากันเซร่าก็พยายามจะเอาคืนแล้วครับพยายามจะให้ตัวเองได้เปรียบในจังหวะสุดท้ายครับ
โอ้ รู้แต่ทำไปก่อนครับกระโดดต่อยไปทีนึงครับ1-2มายังไงครับเอามีทีบขวาไปทีนึงครับ
ครับ2-1 เสียงครับทำให้คะแนนเสมอกัน2เสียงแล้วก็ทางด้านสมรัศมีชนะ 20-18 1 เสียงครับ
เอาละไม่รู้ครับเรื่องคะแนนไม่รู้แต่เซล่านี่คือ
โอ้ โห คะแนนไม่สน
ขยับถีบนำไปก่อนครับเตะซ้ายครับ
รัศมีเดินแล้วยังไงมีอาวุธนำหรือเปล่าดูหมัดขวาเอาหมัด1-2ตามมาอีกที
โอ้โดนหมัด โอ้โห แม่หมัดขวายาวดีเหลือเกินครับสมรัศมีเดินเข้าไปด้วยแล้วครับขวาครับสมรัศมีนี่เดินเข้าไปทำให้เข้าทางเซราครับทีโมโห
โอ
เอายังไง
นอ้นยังว่าบนเวทีนี่โอ้โหฝุ่นตลบครับแชมป์
โอ
โอ้ยังไงค้รับโดนหมัดไปอีกแล้วครับโดนถีบหน้าครับโอ้โห
โอ้โห
แม่ตอนนี้นี่หมดแรงไปดื้อๆหรือเปล่าครับสมรัศมี
โอ้โห เกิดอะไรขึ้น
โอ้
พลิกไปทีเดียวครับจึงกับเครียดเลยหรือเปล่าเขาโหแล้วรับอาวุธแบบนี้ไม่ดีครับไม่ดีครับโอ้โสมรัศมีถือว่าช้าลงยังเห็นได้ชัดเลย
โอ้โห เอาแล้วครับ นี่แหละครับต้องการที่จะจับนายใช้ความแข็งแกร่งนี่ครับลูกเก่งสมรัศมีครับ
เอามา ครับ
โอ้นี่ครับเซล่าครับเป็นฝ่ายชนะครับชัดเจนครับ3เสียงเลยครับยกที่ผ่านมาคะแนนตอนนี้นี่กลายเป็นทางด้านสมรัศมีชนะแค่1เสียงครับเซล่ากลับมาแซงนำครับ
ใช้ความแข็งแกร่งปั้มวงในตีเข่าแต่ว่ายังเข้าไม่ถึงตัวครับดูครับเซล่านี่จุกจิกหลากหลายครับมีหมัดนี่แหละครับคอยตั้ง
เอา
เจอหมัดเจอลูก back kick ครับ ขยับเดินต่อซ้ายครับเจอหมัดของเซ้ล่าอีกครับ
โอ
ขยับต่อยซ้ายครับเอาครับทำได้ครับบางตัว
เข้าในมายังไงตีได้ไม่ได้ตีซ้ายไปทีนึงครับเอาเซล่าคาไว้ยังไงโอ้โห
โอ้โห
ความแข็งแกร่งของนักชกไทยมาแล้วหรือเปล่าครับ
โอ้โห โอ้ พอจับ
ไปครับเดือดครับองค์ไหนครับโอ้โหโดนหมัดครับ
โอ้โหหมัด อีกแล้ว
ในจังหวะนี้ตอนท้ายยังไงครับ1-2ยังไม่โดนครับเอาจับใน
เอาแล้วครับมา อ้าวโอ้โห
ลูกนี้โอ้โห คะแนนลงมาอย่างนี้พูดง่ายๆครับตอนนี้ชิงดำแล้วนะครับใครชนะในยกนี้ก็ชนะไปครับ
โอ้โห
โอ้ยนี่ครับหมัดซ้ายครับเอาครับ
ตอนนี้ชัดเจนครับคนหนึ่งออกแข้งอีกคนหนึ่งออกหมัดครับ
1ล้านบาทครับ 1 ล้านบาท
อยู่ที่ว่าใครจะทำได้ใครจะทำไม่ได้ครับเอล่ายึกยักยึกยักออกหมัด1-2ยังไงครับล็อกแล้วตีได้ไม่ได้
1ล้านบาทท่องไว้ในใจ เอาดูครับจับได้แล้วจับ ได้แล้วตีได้ไม่ได้เอาตีเซร่าไม่หนีแล้วครับเสียบเข่าสู้ด้วยเอาเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปเซร่าสับศอกแล้วหนีมาเอาละครับเดินลุยเข้าไป
ตีได้ไม่ได้ อู้
คืนครับเอาคืนครับขวางแล้วเสียบอีกทีโอ้โห
เสียบเข้าไปโอ้โห โอ้โห
โอ
โอ้
นี่ครับโอ้โห
โอ้โห
สมรัศมีอาจจะออกไม่เยอะแต่ออกทีออกชัดครับแล้วเตะซ้ายไปทีนึงครับคงเดินยึกยักติดเชือกแล้ว 1 2 3มาเอาลูกนี้ทำได้ดี
เอาต่อยซ้ายเอา ได้ต้นแล้วมาเสียปลายยกนี้สมรัศมีได้ต้นมาเสียปลายโอ้โห
เรียบร้อย
โอ
วัดกันจนนาทีสุดท้ายครับ
้
สุดๆครับ
Red Corner สมรัศมี มานพเช Champion of the World สมรัศมีมานพเจ